สวัสดีครับพบกับอั๋นภัทรพลเคล็ดแต่ไม่ลับกับรถยนต์ Lexus ใน EP ที่ 4 นะครับวันนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์กันในกรณีที่รถยนต์ Lexus ของท่านที่เป็นระบบไฮบริดแบตหมดเราจะทำยังไงนะครับก่อนอื่นเราเปิดฝากระโปรงกันครับตามผมมาเลยครับ นะครับเราเปิดประตูมานะครับที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเรางัดขึ้นครับ ตัวนี้ step ที่1ครับเดี๋ยวเรามาทำ step ที่2กันครับ นะครับ รถยนต์ Lexus รุ่นใหม่ๆนะครับสลักของฝากระโปรงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางโลโก้นะครับตัว L พอดีนะครับเราสอดมือเข้าไปตรงกลางครับเราจะเจอสลักแล้วเราดันขึ้นครับพร้อมกับดันฝากระโปรงนะครับ Lexus จะเป็นรถที่เปิดฝากระโปรงง่ายครับคราวนี้ขั้นตอนต่อมาเราหาแบตเตอรี่ที่เราจะจำครับ รถยนต์ไฮบริดเนี่ยจะไม่เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปก็คือจะไม่มีแบตเตอรี่เหมือนกับที่เราคุ้นตากันนะครับแบตเตอรี่ที่เราจะจ้ำเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงฝั่งขวานะครับถ้าเราหันหน้าให้รถเนี่ยจะอยู่ตรงมือขวาตรงกล่องตัวนี้นะครับ เราเปิดกล่องขึ้นมาครับ ปั๊บ นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับจุดในการจ้ำก็คือสลักสีแดงตัวนี้นะครับเราเปิดออกครับดันตัวนี้ง้างออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาสีแดงขึ้นมา เราจะจ้ำจากตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอารถที่จะมาจ้ำมาสาธิตให้ดูกันเลยครับ อุปกรณ์ครบแล้วครับรถที่จะนำมาการช่วยเหลือกับสายพ่วงแบตเตอรี่ครับ ข้อควรระวังคือแดงกับแดงครับขั้วบวกกับขั้วบวกครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่รถคันนี้เลยครับ นะครับ แดงกับแดงครับบวกแดงคือบวกครับผมเราเปิด ฝาครอบขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ และทำการ คีบสายไปที่บริเวณขั้วแบตเตอรี่ครับผมอย่างนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แดง กับแดงครับ นี่ครับ แดงกับแดงนี่เราคีบไปเลยครับปึ๊บ โอเคอย่างนี้เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรามาคีบสายสีดำกันนะครับ นี่ครับสายสีดำ ดำคือขั้วลบครับ ขั้วแบตเตอรี่จะเหลืออีกขั้วหนึ่งนะครับในรถที่ทำการช่วยเหลือเราคีบไปเลยครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวเอาแน่นๆนะ โอเค นะครับ ส่วนคันที่เป็นรถไฮบริดเนี่ยเราจะคีบไปตรงที่ ground ครับ ground ก็คือ อย่างเป็นตัวน็อตตัวนี้ก็ได้ครับผม เอาเป็นตัวน็อตตัวนี้แล้วกัน อย่างนี้เรียบร้อยครับผมถือว่าการพ่วงสายเนี่ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ละเดี๋ยว น้องไข่ไปสตาร์ทรถคันที่มาช่วยนะครับ ปุ๊บ เมื่อสตาร์ทรถคันที่มาช่วยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า ไฟของคันที่รถที่มาช่วยเนี่ยเข้าไปที่รถเราหรือยังครับตามผมมาเลยครับ เราเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ๊บถ้ารถขึ้นสัญลักษณ์ ready อย่างนี้แปลว่าเรียบร้อยครับไฟเข้าที่รถของเราเรียบร้อยสามารถขับขี่ได้ปกติครับ นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราเก็บอุปกรณ์และปิดฝากระโปรง รถนะครับแล้วก็สามารถขับรถได้ตามปกติครับ แต่ผมมีข้อควรระวังอยู่2ข้อครับข้อที่1ก็คือรถยนต์ที่เป็นระบบไฮบริดเนี่ย ไม่แนะนำให้นำมาพ่วงกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟนะครับข้อที่2คือรถยนต์ที่เป็นระบบไฮบริดเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปพ่วงจ้ำช่วยเหลือรถคันอื่นที่แบตหมดได้เพราะมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟเช่นเดียวกันครับผม นะครับถ้าชอบคลิปที่ผมทำทุกๆท่านสามารถให้กำลังใจผมในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้นะครับขอบคุณครับ